สวัสดีครับ YouTube และ TikTok นะครับ มันมีแน่นอนอ่ะคนที่ตามมาจาก TikTok อ่ะนะครับผมเลยพูดอย่างนั้นนะครับ NaJick Muscle นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เอาอีกแล้วนะครับ ตามหัวข้อคลิปนะครับก็ หนึ่งวันกินอะไรบ้างอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้องดูก่อนนะครับว่าเป็นวันพักหรือว่าวันซ้อมนะครับ เพราะว่าถ้าตาม step ตามโปรแกรมอ่ะมันครบแล้วนะครับ ซ้อมครบแล้ว แต่สัปดาห์นี้ผม มันมีวันหนึ่งที่ผมเล่นไม่เต็มนะครับ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะมีสอนเยอะมาก แล้วมันเล่นไม่เต็มผมว่ากะจะไปซ้อมด้วยอาจจะได้เห็นซ้อมนะ น่าจะได้เห็นนะครับ อาจจะต้องซ้อมหกวันนะสัปดาห์นี้เพราะว่าร่างกายมัน มันมีวันหนึ่งที่เล่นไม่เต็มแล้วกันเลยคาไว้นะครับ เล่นมัดมันเป็นมัดด้อยเลยแหละตอนนั้นอ่ะ แต่ว่าติดสอนเยอะนะครับอ่ะก็ตามหัวข้อคลิปนะครับ กินอะไรบ้างในหนึ่งวันนะครับ ในช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ อีกสี่สัปดาห์นะครับ เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วสินะ ตอนนี้ผมเดินอยู่นะครับ เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ จะไดเอทไปแข่งอีกแล้วนะครับ คราวนี้ไปแข่งแล้วนะครับ หนุ่มกายงาม สาวกล้ามสวยนะครับ ยี่สิบสี่ธันวาคม เอ่อ เออ ใช่ละ ยี่สิบสี่ธันวาคม ไม่ยี่สิบสี่ก็ยี่สิบห้า น่าจะยี่สิบสี่นะครับ ถ้ายี่สิบห้าน่าจะเป็นรุ่นเพาะกายนะครับ ผมจะลง เอ่อ โมเดลนะครับ sport physique ชายนะครับ อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาแบ่งส่วนสูงหรือเปล่า เพราะว่ามันแบ่งอายุนะครับ ถ้าให้ผมเดาผมว่าไม่น่าแบ่งส่วนสูง เพราะว่าถ้าแบ่งส่วนสูงมาอีกแล้วแบ่งอายุอีกอะรุ่นมันจะเยอะมากแล้วมันจะมันจะนานนะครับ ถ้าให้ผมเดานะ ผมเลยกะไว้ว่าลงรุ่น ยี่สิบสี่ นะ เพราะผมอายุ ยี่สิบ อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูหุ่นนิดนึงนะครับ หุ่นเนื้อน้อยมากนะครับ คนอื่นเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว กูอยู่ที่เดิมนะครับ อ่ะตอนนี้ cardio อยู่นะครับ ตื่น ช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อยังไงก็ต้อง cardio นะครับ ใคร ใครที่แบบว่าอยู่ในช่วงกล้าม เอ่อ จะ จะไม่ cardio โดยใช้คำว่าอยู่ในช่วงเพิ่มกล้ามแล้วไม่ cardio ผมบอกให้คุณจะพลาดหลายอย่างนะครับ จริงๆ ผมแนะนำนะ ผมก็จะ cardio เนี่ย มีลู่วิ่งที่บ้านนะครับ ก็ตื่นมาก็ดื่มน้ำประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตร มั้ง นั่นแหละ แล้วก็ตื่น ตื่นมาดื่มน้ำ สี่ร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ขึ้นลู่วิ่งเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นเสร็จน่าจะกินกาแฟดำนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงครับ มูล muscle อะไรก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็ fat ประมาณ ไม่สิบแปดก็ยี่สิบว่ะ ใช่ป่ะ ไม่สิบแปดก็ยี่สิบอะนะครับ ถ้าเดาๆนะ ไม่สิบแปดก็ยี่สิบนะครับ เนี่ย อันนี้ช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ ได้ไหม โมเดลได้ไหม หรือว่ากูต้องไป add วะ ตัวมันไม่ได้กว้างแล้ว กล้ามไม่ได้ hard ขนาดนั้นนะครับ อายุกล้ามเนื้อน้อยอยู่ เล่นมาสองปีแต่นะครับ ก็เดี๋ยวรอชมกันแล้วกันนะครับ ว่าทำยังไง เพราะว่าอันนี้เป็นการแข่งครั้งแรกของผม แล้วก็ผมใส่เต็มจริงนะครับ วินัยต้องร้อยนะ ไป พูดซะเยอะละ สามนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับว่า หนึ่งวันเนี้ยกินอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวซ้อมเลยนะครับ ซ้อมไปเลยนะครับ ซ้อมด้วยแล้วกันครับ ตัดสินใจเลย เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะมันมีวันหนึ่งที่ผมซ้อมไม่เต็มนะครับ ก็ชดเชยกันไปนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าทั้งวันเนี่ยทำอะไรบ้างกินอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอเดินก่อนเดินเออเดี๋ยวลืมบอกลืมบอก อีกหน่อยอีกหน่อยหนึ่ง cardio นะครับยี่สิบนาทีนะครับ ตอนหลังตื่นนอนนะครับ ช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อนะ จะเป็นอยู่ในโซน heart rate อ่า heart rate ไม่รู้แต่ว่าโซนสองแล้วกันอ่ะโซนสองนะครับ โซนสองคือโซนที่มันบังคับให้ร่างกายใช้ไขมันเป็นหลักแล้วก็เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่ผมทำอย่างเงี้ยทำให้หัวใจแข็งแรงด้วย แล้วก็ให้ fat ไม่ขึ้นเยอะเกินไปด้วยนะครับ ตามพี่ตูนมีแกนบอกแหละนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูเลยไม่กักนะครับว่ากินอะไรบ้างไปพูดซะเยอะเลย ก็ครั้งแรกจะต้องกินกาแฟดำก่อนนะเป็นกิจวัตรนะครับ เพื่ออะไรนะครับทำให้ร่างกายมันชุ่มชื่นนะครับ ตื่นตัว แล้วก็เขาเรียกไงลดความอยากอาหารชั่วขณะ ชั่วขณะนะ เพื่ออะไรนะครับ เพราะกูจะทำอาหารนะครับ <laughs> จะต้องขับรถไปบ้านไปอะไรอีกนะครับ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ย ขับน้ำในร่างกายใต้ผิวหนังออกนะ มันจะได้แบบว่าเขาเรียกขับน้ำส่วนเกินออกนะครับ ตับไตเนี่ยมันจะมันจะทำหน้าที่กับเอ่อกรองน้ำออกเยี่ยวออกนั่นแหละนะครับ ง่ายมากนะครับ นั่นแหละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อไหมไม่ถือแล้วกันครับ ถือว่า P P work มื้ออ่าไม่ใช่ P work out นะ P work มื้อแล้วกันนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับโอเคครับนะ <coughs> เสียงกูหายไปไหนวะข้าวโอ๊ตนะครับแปดสิบกรัมหรือเปล่าวะที่ชั่งเมื่อกี้ตามเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ <coughs> เวย์สองช้อนนะครับ เนี่ยมื้อแรกของผมนะครับ สตาร์ทกินแล้วก็พอผมกินนี้เสร็จแล้วผมก็จะไปหาอะไรทำให้มันย่อยเร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะมีกินน้ำ apple cider ด้วยนะครับ ให้มันย่อยเร็วที่สุดแล้วไปทำหาอะไรไปล้างจานให้แม่ไปทำอาหารเตรียมไว้นะครับ ประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนเพราะว่ามีธุระเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำเทมเป้อีกนั่นแหละนะอ่ะก็สรุปโดยรวมนะครับข้าวโอ๊ตแปดสิบกรัมนะครับ เวย์สองช้อนแค่นี้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็กินแค่นี้นะครับ มื้อแรกนะจ๊ะ อ่ะฮ่าโอเคครับ ตอนนี้ก็มื้อที่ สองผมแล้วนะครับ เห็นไหมมีไก่ตามที่ทำเลยนะครับ ไก่ สองร้อย กว่ากรัมนะครับ ไข่สองฟองนะครับ ข้าวนะครับ ห้าร้อย กรัมนะครับ พกมาด้วยแล้วก็ น้ำพริกทอดนะครับ จากแจ่มจุงนะ ใครสนใจลองไปสั่งใน Facebook กันดูนะครับ คลีนนะครับ เห็นไหมทำให้รสชาติอาหารของเราที่มันดูแบบโง่ๆอย่างเงี้ย มันอร่อยขึ้นมากนะครับ แล้วก็จะกินกับซอสแจ่มจุงเหมือนกันนะครับ เป็นซอสหมูกระทะคลีนทั้งร้านเลยนะครับ ร้านเนี้ยนะครับ เห็นไหมแจ่มจุงอาหารคลีนนะครับ เดี๋ยวผม ขึ้นลิงก์เพจไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครสนใจลองไปสั่งกันดูนะครับ ทั้งกระปุกเนี่ยแค่แบบ หกสิบ แคลเองนะครับ แต่กินจริงๆอ่ะเรากินแค่แบบสองช้อนอย่างเงี้ย ผมก็บอกให้ประมาณแบบ ยี่สิบกว่าแคล สามสิบกว่าแคลอ่ะ สบายมากนะครับ ลองไปกินกันดูนะ อร่อยนะครับ มันทำให้รสชาติอาหารเรามัน มันดูชูขึ้นนะครับ แบบอย่างเงี้ย เห็นไหมหน้าตาโง่เงี้ย ผมชอบกินนะครับ เห็นไหม แล้วก็เอาน้ำพริกเนี้ยใส่อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม รสแม่งก็เยอะชิบหายเลยแถวบ้านผมนะครับ มันจะดังหน่อยนะ เห็นป่ะ อย่างเงี้ย อืม นี่เป็นมื้อ มื้อก่อนไปซ้อมนะครับ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเลยอะนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ มื้อที่สอง โอเค เดี๋ยวก่อนซ้อมนะครับ จะกินในตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ให้ร่างกายมันดูดซึมแล้วก็ไม่หิวนะ เป็นสนิเกอร์นะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ สิบสองบาท ชิ้นเล็กนะครับ ก่อนซ้อมประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่มาแล้วหมาล่านะครับ เห็นไหม ได้แล้ว มาแล้วครับ นี่สถานที่นะครับ วันนี้วันอาทิตย์คนไม่มีนะครับ ผมมาซ้อม นี่ไมโล หมาประจำยิมนะครับ ไมโล มาแล้ว โจ ไมโล ไมโล พี่ดีครับ สวัสดีครับ โอเค กำลังว่างครับ รวมมัดด้อยครับ อ่ะห้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับก็จะซ้อมมัดด้อยนะครับ อกหนึ่งห้านะครับ อกน่าจะเป็น โอ้โห โฟอาร์มาเว้ย เออ อันนี้ไม่ได้กินอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มาเว้ย เออ อกหนึ่งห้านะครับ อกล่างนะ อกบน อกบนก่อนนะครับ ไฟล์อกบน อกล่างก็ไฟล์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี ไหล่นะครับ ไหล่ด้านหน้ากับไหล่นั้นไหล่รวมหมดเลยนะครับ ไหล่หลังก่อน เล่นไหล่หลังก่อน แล้วก็ข้างกับหน้านะครับ แล้วก็มีท้องด้านข้างนะครับ แล้วก็มีหลังด้านบนนะครับ แทปิเซียสข้างบนนะครับ ตรงกลางอะนะครับ นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อน ก่อนซ้อมนะครับ อ่ะ เห็นไหม เมื่อกี้ก็โชว์ไปแล้วนะครับ โอเค เออ ใหญ่อยู่นิดนึงว่ะนะครับ ไป เดี๋ยวถ่ายให้บ้างนิดนึงนะครับ ว่าซ้อม ปั๊มสักท่าหนึ่งสองท่านะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วจะซ้อมเสร็จอาจจะมีอาหารให้ดูด้วยนะ ว่าซื้ออะไรมากินอะไรนะครับ เอา มานะครับ นี่ ข้าวนะครับหกขีด หกร้อยกรัมนะครับ เนี่ยเห็นไหมเยอะจัดอะอัดแน่นไปไปด้วยคาร์โบไฮเดรตนะครับ ข้าวหกร้อยกรัมนะครับ แล้วก็มีที่ซื้อมาจากตะเกียบครับ โปรตีนเน้นๆนะครับ มีเครื่องในนิดนึงนะครับ เนื้อหมูนะครับหม่าล่าทำให้อร่อยนะครับ แล้วก็ โปรตีนเน้นๆเหมือนกันนะครับ ปลาหมึกนะครับประมาณ สองร้อยกว่าเลยโคตรเยอะนะครับ โปรตีนประมาณมื้อนี้นะ สี่สิบห้าสิบนะครับ ประมาณสี่สิบห้าสิบประมาณนั้นนะครับ ก็เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับข้าวหกร้อยนะครับ กี่แคลไม่รู้นะครับ หม่าล่านะครับ หมูล้วนเลยอันนี้มันแทบไม่มีนะครับ เลือกเองเลยกับมือนะครับ เห็นไหม กี่ไม้เนี่ยสี่สิบบาทอะไม้ละห้าบาทนะครับ อ่าปลาหมึกสองร้อยกว่ากรัมนะครับ นี่ประมาณนี้เห็นไหม อ่าฮ่าเดี๋ยวกินโชว์เลยนะครับ เดี๋ยวถือโทรศัพท์อีกอันนึงถ่ายลง TikTok ก่อนนะครับ อันนี้เป็นของ YouTube นะ มาฮะ หลังจากกินเสร็จนะครับ อย่างจุก เนี่ยตัวช่วยนะครับ ผมพกมาด้วยนะ เป็นน้ำ Apple Cider นะครับ vinegar นะครับ คุณคุณสมบัติมันอะสรรพคุณมันมีอะไรบ้างวะ ช่วยย่อยนะ พี่ตูนให้ผมกินหลังมื้ออาหารทุกมื้อเลยนะครับ มันจะช่วยย่อยทำให้ไปกินมื้อต่อไปอีกนะ เพราะผมต้องอาจจะต้องกินอีกสองมื้อนะ สักแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะลากไปยันแบบตีสามอะนะครับ แดกอะนะครับ Apple Cider ช่วยได้นะครับ กินเสร็จนะ กลับบ้านหาที่อะไรทำให้มันขยับเคลื่อนตัวนะครับ ใช้ร่างกายเยอะๆนะครับ มันจะได้หิวอีกนะครับ นั่นแหละ เนี่ยเคล็ดลับของนักเพาะกายหลายคนนะครับ ที่มันกินกันได้เรื่อยๆนะครับ อืม แดกเสร็จหาอะไรเหี้ยอะไรทำต่อนะครับ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวลอง ลอง ลองดูหน้าตาตอนกินนะ รสชาติไม่แย่ครับ แต่ว่ามันอันนี้เข้าใจไหมมันเปรี้ยว <laughs> นั่นแหละ โอเคครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอน ถึงบ้านถึงอะไรเลยนะครับ อ่าโอเคก็ตามที่เห็นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาบอกคร่าวๆแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าสองมื้อนะนี่สองมื้อนะครับ ที่เห็นเมื่อกี้นี่คือสองมื้อไม่ใช่มื้อเดียวนะครับ คืออ่า มื้อแรกเออมื้อตอนนี้นะครับ มื้อที่สี่นะครับ จะกิน ขนมปังโฮเกนนะครับฟาร์มเฮาส์นะครับสามแผ่นนะครับ กินแค่สามแผ่นกินคู่กับอ่า ตัวกระป๋องทูน่านะครับ ทั้งกระป๋องกระปุกเลยนะครับ แล้วก็มี ไก่ทอดนะครับ กับไข่ต้มนะครับ ไข่ต้มนี่จะเอาไว้กินตอนมื้อที่ห้านะครับ อันนี้จะกินไก่ทอดกับไอ้ทูน่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่อ่าซอสจากแจ่มจุงนะครับ เป็นซอสมะเขือเทศคลีนนะครับ ใครสนใจก็ลองไปสั่งกินตามผมดูนะครับ เพจแจ่มจุงอาหารคลีนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำพริกทอดลงไปด้วยนิดนึงนะครับ ให้ให้มันนัวแล้วก็แบบกรอบเผ็ดด้วยนะครับอ่ะ อันนี้คือมื้อ มื้อที่สี่ของผมนะครับ ส่วนมื้อที่ห้านะครับ ก็มีอ่าไข่ต้มนะครับ <laughs> ไข่ต้มหนึ่งฟองนะครับ แล้วก็ เวย์โปรตีนนะครับ isolate ที่ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับ ณ ตอนนี้นะ หมายถึงณตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายยี่ห้อนี้ แล้วผมก็กินเองด้วยนะครับ Mountain Rock นะครับ isolate กินสองช้อนนะครับ เขย่ากับน้ำกินนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีนะครับ สิ่งสำคัญก่อน มื้อสุดท้ายที่ผมต้องกินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ไปดูเลย ให้เดาให้เดา คืออะไรรู้ไหม วิตามินนะครับ วิตามินมีอะไรเนี่ย C B นะครับ fish oil zinc นะครับ ยาลดคอเลสเตอรอลก็มีนะครับ เพราะว่าผมไปตรวจ อ่า ไปตรวจสุขภาพมา ไปตรวจเลือดมาเนี่ยนะครับ จะแข่งเพาะกายมันต้อง มันต้องตรวจเลือดนะว่าผมจะ จะทำอะไรบางอย่างกับร่างกายนั่นเองนะครับ คอเลสเตอรอลผมสูงมากนะครับ ผมจะ drop อาหารขยะลงทิ้งไปก่อนนะครับ ช่วงนี้จะไม่กินขยะเยอะ จะไม่กินขยะเยอะ เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย พิซซ่า เอาทิ้งไปก่อนนะครับ ผมชอบไอ้พวกนี้มากนะครับ จริงๆ ผมจะไม่กินเยอะละ เพราะว่า เออ นั่นแหละ ผล ผลที่ตามมา มันตามนั้นนะครับ ค่าคอเลสเตอรอลผมพุ่งไป สองร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ทุกคนถูกต้องครับ อันตรายมากนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ หนึ่งวันกินอะไรบ้างนะครับ รวมซ้อมเลยแล้วกันนะครับ ก็ หนึ่งวันทำอะไรบ้างเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนทำงานให้ดูนะ เพราะว่าวันนี้แทบไม่ค่อยมี มีงานเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีสอนเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เนี่ยครับ หนึ่งวันทำอะไรบ้าง กินอะไรบ้างของผมนะครับ ช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อก่อนไดเอทอีก สี่ วีคนะครับ อีก สี่ วีคไดเอทแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากให้กำลังใจผมนะครับ ฝากเชียร์ผมนะครับ ผมใส่เต็มแน่นอน บอกให้จริงๆ ใส่เต็มนะครับ ยันแข่งต้องได้ top ห้านะครับ หนุ่มไกลงาม ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ ธันวาคมพัทยานะครับ เป้าหมายผมคือ top ห้าเลย ที่ห้าก็ได้ ไม่ ไม่ได้ top ห้าไม่ได้จริงๆ ต้องได้นะครับ ผมต้องได้จริงๆนะครับ ต้องได้ top ห้านะครับ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ต้องได้นะครับ ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเชียร์ ฝากติดตาม อี พี หน้า แล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ